สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องสิทธิของผู้บริโภคค่ะ สิทธิของผู้บริโภคที่จะได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายมีกี่ประการอะไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ มีห้าประการค่ะได้แก่ หนึ่ง สิทธิที่จะได้รับข่าวสาร รวมทั้งคำพรรณนาคุณภาพที่ถูกต้องและเพียงพอเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการ สอง สิทธิที่จะมีอิสระในการเลือกหาสินค้าหรือบริการ สาม สิทธิที่จะได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าหรือบริการ สี่ สิทธิที่จะได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญา ห้า สิทธิที่จะได้รับการพิจารณาและชดเชยความเสียหาย ทำไมจึงต้องมีกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภค เพื่อไม่ให้ผู้บริโภคถูกผู้ผลิตหรือผู้ขายเอารัดเอาเปรียบ เพื่อให้ผู้บริโภคได้รับความปลอดภัยจากการบริโภคสินค้าและบริการ เพื่อให้ผู้บริโภคได้รับความเป็นธรรมจากการบริโภคสินค้าและบริการ สิทธิของผู้บริโภค อำนาจที่กฎหมายรับรองให้ผู้ซื้อหรือผู้ใช้สินค้าหรือผู้รับบริการ สามารถกระทำการใดๆได้อย่างอิสระต่อผู้ประกอบธุรกิจหรือผู้ขายสินค้า รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้บัญญัติถึงสิทธิของผู้บริโภคไว้ว่า สิทธิของผู้บริโภคย่อมได้รับความคุ้มครอง บุคคลมีสิทธิรวมกันจัดตั้งเป็นองค์กรที่มีความเป็นอิสระ เพื่อให้เกิดพลังในการคุ้มครองและพิทักษ์สิทธิของผู้บริโภค โดยได้รับความสนับสนุนจากรัฐ บัญญัติสิทธิของผู้บริโภคที่จะได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายไว้ห้าประการ หนึ่ง สิทธิที่จะได้รับข่าวสาร รวมทั้งคำพรรณนาคุณภาพที่ถูกต้องและเพียงพอเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการ ผู้ซื้อมีสิทธิที่จะรู้ว่าสินค้าและบริการที่ต้องการมีคุณภาพหรือไม่อย่างไร เราต้องอ่านฉลากสินค้าให้ละเอียดก่อนตัดสินใจซื้อ สอง สิทธิที่จะมีอิสระในการเลือกหาสินค้าหรือบริการ ผู้ซื้อมีสิทธิที่จะเลือกซื้อสินค้าและบริการใดๆก็ได้อย่างอิสระ โดยปราศจากการชักจูง บังคับ ขู่เข็ญจากผู้ขาย สาม สิทธิที่จะได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าหรือบริการ เมื่อผู้บริโภคซื้อและใช้สินค้าและบริการจากผู้ขายแล้ว ย่อมมีสิทธิที่จะได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าหรือบริการนั้น สี่ สิทธิที่จะได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญา เมื่อผู้บริโภคเลือกซื้อสินค้าและบริการที่ต้องทำสัญญา สัญญาฉบับนั้นจะต้องให้ความเป็นธรรม สัญญาที่เป็นธรรมจะต้องไม่แอบแฝงซ่อนเร้นกลโกงต่างๆ หรือเอารัดเอาเปรียบต่อผู้บริโภค ห้า สิทธิที่จะได้รับการพิจารณาและชดเชยความเสียหาย หากผู้บริโภคได้รับอันตรายจากสินค้าและบริการที่ซื้อจากผู้ขาย ผู้บริโภคย่อมได้รับการพิจารณาและชดเชยความเสียหายจากผู้ที่เกี่ยวข้องตามที่กฎหมายกำหนด หากได้รับอันตรายจากการใช้สินค้าและบริการสามารถร้องเรียนได้ วิธีปฏิบัติตนก่อนตัดสินใจซื้อสินค้าและบริการ หนึ่ง ใช้ความรอบคอบในการตรวจสอบคุณภาพ สอง อ่านฉลากให้ถี่ถ้วน สาม ทำความเข้าใจในสัญญาก่อนลงนาม สี่ อย่าเห็นแก่การโฆษณาส่งเสริมการขาย เรามาสรุปความรู้ที่ได้กันนะคะ กฎหมายกำหนดสิทธิของผู้บริโภคที่จะได้รับความคุ้มครองไว้ห้าประการ ได้แก่สิทธิที่จะได้รับข่าวสารรวมทั้งคำพรรณนาคุณภาพที่ถูกต้องและเพียงพอเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการ สิทธิที่จะมีอิสระในการเลือกหาสินค้าหรือบริการ สิทธิที่จะได้รับความปลอดภัยจากการใช้สินค้าหรือบริการ สิทธิที่จะได้รับความเป็นธรรมในการทำสัญญา และสิทธิที่จะได้รับการพิจารณาและชดเชยความเสียหาย อย่าลืมทบทวนบทเรียนพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ